ข้อนี้เขาให้หาคำตอบของสมการนี้นะคะ แต่ว่าเขาให้มาแล้วว่า y หนึ่ง เป็น e กำลัง x กับ y สอง เป็น x บวกหนึ่ง เขาบอกว่า สอง อันเนี้ย form fundamental set of solution คำว่า form fundamental set of solution เราเคยเจอในมาแล้วในต้นบทที่ สาม นี้นะคะ ความหมายก็คือเราสามารถเอา y หนึ่ง y สอง ตัวเนี้ยมาเขียนเป็น linear combination ได้ เพราะว่าอะไร y หนึ่ง กับ y สอง ตัวนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็น fundamental set ก็คือบอกว่ามัน independent กัน และก็เป็นคำตอบของสมการนี้แล้วด้วย นั่นหมายความว่าจากโจทย์ข้อนี้เขาก็ให้หา y อยู่ดีละค่ะ เราก็ต้องหา y ที่เป็น yc บวก yp นะคะ ที่มันเป็นคำตอบอยู่แล้วก็คือให้ y เท่ากับ yc บวก yp เป็นผลเฉลยของ โอ ดี อี นี้นะคะ เราก็หา yc ก่อน แต่ yc ข้อนี้สังเกตเราจะเขียน characteristic equation ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาให้มาแล้วว่าคำตอบของสมการมี y หนึ่ง กับ y สอง เป็นอะไร มันก็คือเป็นคำตอบของ homogeneous นี่เองนะคะ แปลว่าเราจะได้ yc เท่ากับ c หนึ่ง y หนึ่ง บวก c สอง y สอง ตามที่เขาให้มาเลยก็คือ c หนึ่ง e กำลัง x บวก c สอง x บวกหนึ่ง นั่นเอง เพราะว่า y หนึ่ง y สอง ให้มาแล้วนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งยากในการหา แต่คราวนี้เราจะหา yp นะ เราจะหา yp เราก็ต้องหามาจากไหน จากสมการ x y double prime ลบ x บวกหนึ่ง y prime บวก y เท่ากับ x กำลังสอง สังเกตไหมคะว่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้มันยังไม่ได้เป็นหนึ่งนะคะ เราต้องทำให้มันเป็นหนึ่งก่อน rewriting อ่า เวลาขึ้นต้นประโยคต้องเป็น noun ใช่ป่ะ equation star นะคะ เราก็จะได้เป็น y double prime ลบ x บวกหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน x y เท่ากับ x เฉยๆ เพราะฉะนั้นไอ้ x ตัวนี้แหละ ก็จะเป็น gx ของเรา ถ้าเราไม่เขียนรูปแบบสมการใหม่ gx จะใช้เป็น x กำลังสองจะผิดนะคะ เพราะว่าใน reduction of order สัมประสิทธิ์หน้า y double prime ครูให้เป็นหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น gx ของเราจะเป็น x นั่นเองในข้อนี้ อ่า นั่นหมายความว่า yp ของเราจะได้ละ ก็คือลบ y หนึ่ง integrate y สอง gx หารด้วย Wronskian y หนึ่ง y สอง dx บวกกับ y สอง integrate y หนึ่ง gx หารด้วย Wronskian y หนึ่ง y สอง dx มันก็คือการแทนค่าในสูตรดีๆ อย่างที่บอกแล้วค่ะ แค่ต้องไปหา Wronskian y หนึ่ง y สอง ก่อน Wronskian ได้อะไร y หนึ่ง โจทย์ให้มาแล้วคือ e กำลัง x y สอง คือ x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นในแถวนี้ก็เป็น y หนึ่ง prime ก็ได้ e กำลัง x y สอง prime ก็ได้หนึ่ง Wronskian ก็จะเป็น e กำลัง x ลบ e กำลัง x ที่คูณอยู่กับ x บวกหนึ่ง ซึ่งก็จะเท่ากับ e กำลัง x ลบ x e กำลัง x ลบ e กำลัง x ซึ่งคือลบ x e กำลัง x นะคะ เพราะว่าสองก้อนนี้ลบกันได้ แทนค่าลงในสูตรค่ะ แล้วก็ integrate ออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูแทนค่าแล้วครูสามารถตอบให้เราได้เลย เราลองไป integrate ดูเองได้นะคะ ลบ y หนึ่ง y หนึ่ง ก็คือ e กำลัง x integrate y สอง ก็คือ x บวกหนึ่ง gx เมื่อกี้เราได้ gx เป็น x หารด้วย Wronskian ก็คือลบ x e กำลัง x dx บวกกับ y สอง คือ x บวกหนึ่ง integrate y หนึ่ง คือ e กำลัง x gx คือ x หารด้วยลบ x e กำลัง x dx ไป integrate ดูนะคะ อันนี้จะได้ผลลัพธ์เป็นลบ x กำลังสองลบ สอง x ลบสอง เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็ตอบได้แล้ว y เท่ากับ yc บวกกับ yp ก็คือ c หนึ่ง e กำลัง x บวก c สอง x บวกหนึ่ง ลบ x กำลังสองลบ สอง x ลบสอง นั่นเองนะคะ เป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อนี้ไม่ต้องหา yc ให้มาแล้วนะคะ แค่เอา yc ตัวนั้นนะคะ แยกเป็น y หนึ่ง y สอง ซึ่งเขาก็บอกชัดนะคะ หา gx ให้เจอ หา Wronskian ให้เจอ integrate ให้ถูก ก็จะได้คำตอบ yp โดยใช้ variation of parameter แล้วนะคะ จริงๆ variation of parameter บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่ามันสามารถใช้ได้กับสมการ non homo ทุกอันนะคะ เว้นแต่ว่าคุณ integrate ตรงนี้ไม่ออกนะคะ ก็จะใช้ไม่ได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดจะทำให้มันง่ายก็คือถ้ามันเป็น undetermined coefficient นะคะ gx เป็น exponential function เป็นเอ่อ polynomial หรือเป็นตรีโกณ sin cos นะคะ เราไปใช้วิธีก่อนหน้านี้จะง่ายกว่าการที่ต้องมานั่ง integrate นั่นเองนะคะ ก็แยกแยะให้ออกว่าเราจะเลือกตัวไหนมาใช้นั่นเอง